นะครับกับกับกับ กับคุณแม่ก็ได้ นะครับมีโอกาส ขึ้นไปบนตัวนะครับมีโอกาสไปเปิดตัวมีโอกาสได้พบไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องก็มีโอกาสกับเรื่องบ้างครับมันมีโอกาสเรามาพบมาคุยกันนะครับ มันไม่นักไม่น่าด้วยนะครับ ถ้าเราไอ้พี่น้อง นะครับ โอ้ครับไม่ใช่นักไม่น่านะครับเราจะเดินทางมากับ นะครับเราได้มาจากไม่นะครับ
เชื่อเลยครับเชื่อเลยครับแพนด้าลูกชิ้นปลาระเบิดกรอบอร่อยติดใจไม่มีเบื่อสุดยอดลูกชิ้นปลาระเบิดร้อนร้อนกรอบกรอบร้อนร้อนกรอบกรอบซี่เรื่องทองทองโตปลาแท้คุณภาพพิเศษเกรดเอ
เราให้บริการมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับทัวร์ร้องเมียเต้นนะครับทัวร์ร้องเมียเต้นตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ไปไปไกลทั่วโลกนะครับเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พบกับทัวร์ร้องเมียเต้นนะครับที่บูธของบริษัทธานีเพิ่มพูนทรัพย์ตลาดป่าพยอมโด่งดังใน Facebook ในโซเชียลใน TikTok นะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่าดังดีตายนะครับ เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับที่บูธของ สวัสดีครับคุณพี่ แจ้งแม่จำมันจะได้วันนี้ ยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าของร้านธานีเพิ่มพูนทรัพย์นะครับวันนี้มาถึงทีนะมาถึงบูธกับแม่สามมาถึงกับเรามาที่มันพอยาเนี่ยเจอลูกค้าเดินนะลูกค้าประจำของร้านธานีเพิ่มพูนทรัพย์เลยนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างมีที่กันได้นะฐานนะครับช่วงนี้คนทั้งนะครับวันนี้ ทาง
อะไรนะ
ตัวที่ที่นี่นะครับเราที่ไหนนะครับคุยกันได้ที่บูธคุยได้เลยนะครับคุยได้เลย
เนี่ยมันจะพูด มันช่วยระเบิดหลักทำให้ระบบหลักเขาดีครับ
ฉันเป็นคนบ้าก็ไม่ใช่คนไม่ดีฉันสติไม่ดีฉันเป็นคน